ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไป ในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามอง ก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราว ก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี สวัสดีค่ะ ชื่อตองนะคะS3 นะคะ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ ได้เข้ารอบ เป็น 12 คนนะคะ ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันโหวตด้วยนะคะ ถึงตองจะไม่สวย แต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ อย่ามัวแต่โหวตคนสวยๆนะคะ คนไม่สวยก็รออยู่ ค่ะ ก็ช่วยกันโหวตด้วยนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ